สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการนำเสนอผลการศึกษาที่เราได้ไปศึกษาเกี่ยวกับในรายวิชา CE 251 มานำเสนออาจารย์ทัศถาศิวาลัยครับ โดยหัวข้อที่เราเลือกมาในวันนี้ก็คือ การศึกษา stratigraphy หรือว่าชั้นหินในพื้นที่ภูมิภาค Southeast Asia นะครับ
โดยพื้นที่ที่เราจะศึกษานะครับ จะตั้งอยู่ที่หมู่เกาะปูเลาปาดัง ตำบลซิงกิงกี้ จังหวัดกวนตัน ซิงซิงกี้ และจังหวัดเรียวครับ โดยจะอยู่ในประเทศอินโดนีเซียครับ โดยพื้นที่ที่ตั้งอยู่จะอยู่ในส่วนตอนกลางของเกาะสุมาตราครับ ซึ่งอยู่ภายในบริเวณแอ่งสุมาตราตอนกลางที่ถือเป็นแอ่งตะกอนที่สำคัญทางด้านธรณีวิทยาและอุตสาหกรรมพลังงานของอินโดนีเซียครับ
ครับ วัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเลยครับ เพื่อศึกษารูปแบบการจัดเรียงตัวของชั้นหินในพื้นที่ที่เลือกสองนะครับ เพื่อวิเคราะห์การแผ่กระจายและอายุของชั้นหิน เพื่อทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาครับสามนะครับ เพื่ออ้างอิงข้อมูลจากงานวิจัยและเอกสารต่างๆ ที่เผยแผ่ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาครับ
โดยพื้นที่ที่เราได้ทำการศึกษานะครับ ก็จะมีการสะสมของชั้นหินตะกอนมากมายในหลายยุคสมัย โดยชั้นหินที่เราจะสามารถพบและแบ่งได้หลักๆในพื้นที่นี้ก็จะมีอยู่ 3 หมวดหลักๆครับ โดยหมวดที่ 1 ก็คือ หมวดหินตูฮู หมวดที่ 2 หมวดหินปาเลมบังตอนล่าง แล้วก็หมวดที่ 3 คือหมวดหินเตลิซาตอนล่างครับ
หมวดหินตูฮูนะครับ ลักษณะทั่วไปจะเป็นหินที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่นะครับ ประกอบไปด้วยหินดินดานชนิดแผ่นบาง หินเซลล์ และหินปูน เป็นชั้นหินที่มีอายุในยุคไทรแอสซิกครับ ซึ่งสะสมตัวในสภาพแวดล้อมทะเลน้ำลึกต่อมาถูกแทรกซ้อนโดยหินแกรนิตชนิดเลสซี่แกรนิตครับ ที่มีอายุราว 200 ล้านปี ซึ่งสะสมตัวในสภาพแวดล้อมใต้น้ำทะเลน้ำลึกครับ
ครับ ต่อไปนะครับเป็นหมวดหินปาเลมบังตอนล่างนะครับ ลักษณะโดยทั่วไปเลยนะครับ หมวดหินปาเลมบังตอนล่างเนี่ยมีอายุอยู่ในช่วงยุคเทอร์เชียรีตอนต้นนะครับ หรือประมาณ 66 ถึง 23 ล้านปีก่อนนะครับ ชั้นหินนี้นะครับเกิดจากการถอยร่นของทะเลในอดีตครับ ประกอบไปด้วยหินโคลน หินทรายแทรก และหินทรายที่มีแร่กลอคอนไนต์ครับ
แล้วก็หมวดสุดท้ายนะครับ หมวดหินเตลิซาตอนล่าง ลักษณะโดยทั่วไปของหมวดนี้ก็จะเป็น หมวดหินที่เกิดขึ้นในช่วงการท่วม สูงสุดของทะเล หรือก็คือ maximum transgression ในช่วงยุคไมโอซีนตอนต้น หรือก็คือประมาณ 23-16 ล้านปีก่อน ชั้นหินนี้ก็จะประกอบไปด้วยหินโคลน หินลิกไนต์ หินภูเขาไฟชนิดทัฟ หินบลิชาแอนดิไซต์และหินทรายกลอคอนไนต์ เป็นชั้นหินที่แพร่กระจายอย่างกว้างขวางทั่วแอ่งสุมาตราตอนกลางครับ
การแบ่งชั้นทางธรณีวิทยาในพื้นที่ศึกษาแอ่งสุมาตราตอนกลางครับ จะแบ่งได้ 4 หน่วยทางธรณีวิทยา นั่นก็คือหน่วยที่ 1 Tertiary Basement ครับ หรือว่าหน่วยชั้นหินฐาน ซึ่งหน่วยชั้นหินฐานนี้เป็นชั้นหินหน่วยที่เก่าแก่ที่สุด แล้วก็ประกอบไปด้วยหินแกรนิตกับหินแปรที่มีอายุ เก่ากว่ายุคเทอร์เชียรี โดยทั่วไปแล้วชั้นหินนี้มีโครงสร้างรองรับของแอ่งสุมาตรา และก็เป็นบทบาทสำคัญในการกำหนดรูปร่างของโครงสร้างของแอ่ง แล้วก็มีอิทธิพลต่อการสะสมใน หินตะกอนชั้นบนครับ
ครับ ชั้นต่อไปนะครับเป็น ชั้นที่ชื่อว่า Paleogene Sequence ครับ ก็คือชั้นหินในยุคในกลุ่มนี้นะครับสะสมอยู่ในยุค Paleogene ครับ ซึ่ง เป็นช่วงที่แอ่งสุมาตรานะครับ เริ่มเกิดการ ขยับตัวของแผ่นเปลือกโลกครับ ซึ่งชั้นหินกลุ่มนี้นะครับ ประกอบด้วยชั้นหินตะกอนที่หลากหลายครับ เช่น หินทราย หินดินดาน และหินถ่านครับ ซึ่งทำให้เห็นถึงสภาพแวดล้อมการสะสมตะกอนนะครับ ทั้งบริเวณชายฝั่งและทะเลน้ำตื้นครับ
ครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Neogene Sequence นะครับ ก็จะเป็นหน่วยชั้นหินที่เกิดขึ้นในยุค Neogene เป็นช่วงที่แอ่งสุมาตราเนี่ยผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อนขึ้น โดยเฉพาะการเกิดรอยเลื่อนและการยกตัวของแผ่นเปลือกโลก ชั้นหินในช่วงนี้มีลักษณะเป็น ชั้นตะกอนทะเลตื้นและทะเลสาบครับ
ครับ ต่อไปนะครับคือ Quaternary Deposit ครับ คือหน่วยชั้นตะกอน Quaternary เป็นชั้นตะกอนที่สะสมอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันครับ โดยประกอบไปด้วยตะกอนจากลำน้ำทะเล ตะกอนจากกิจกรรมภูเขาไฟ ครับ เช่นทรายกรวดและดินเหนียวนะครับ ชั้นตะกอนเหล่านี้นะครับ มีการกระจายตัวในบริเวณที่ราบลุ่มและชายฝั่ง
ต่อไปนะครับ รูปแบบและการแพร่กระจายของชั้นหินในแอ่งสุมาตราครับ แอ่งสุมาตราเป็น แอ่งตะกอนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวโค้งซุนดา ที่เกิดจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกอินโดและออสเตรเลีย ลงใต้แผ่นยูเรเซีย การเปลี่ยนแปลงทางธรณี แปรสัณฐานที่ เกิดขึ้นตลอดยุคมีโซโซอิก ซึ่งซีโนโซอิก ได้ส่งผลให้เกิดโครงสร้างและการสะสมตัวของชั้นหินที่หลากหลาย ซึ่งมี ผลอย่างมากต่อ การพัฒนาแหล่งทรัพยากรปิโตรเลียมในภูมิภาคนี้ครับ
แล้วก็หัวข้อถัดไปก็เป็น รูปแบบของชั้นหินในแอ่งสุมาตราที่ประกอบด้วยลำดับชั้นหินตะกอนที่สะสมตัวต่อเนื่องตั้งแต่ยุค พาลีโอจีนจนถึงยุคไพโอซีนนะครับ โดยสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มหรือหมวดหินหลักๆ ได้ตามลักษณะการสะสมของตะกอนและสภาพแวดล้อมในอดีต ได้เป็นกลุ่มดังนี้ครับ
กลุ่มหินเปมาตังนะครับ เป็นชั้นหินที่สะสมในช่วงพาลีโอจีน ตอนต้นถึงกลางในสภาพแวดล้อมของทะเลสาบและแอ่ง ภายในแผ่นทวีปมีลักษณะเด่นก็คือ หินดินดานสีเข้ม หินปูนอินทรีย์และหินทราย แทรกสลับกันซึ่งมักทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดปิโตรเลียม ที่สำคัญในแอ่งนี้ครับ
ครับกลุ่มหินซีฮาปาส ครับเป็นชั้นหินที่สะสมในสภาพแวดล้อมแม่น้ำถึงปากแม่น้ำนะครับ ประกอบไปด้วยหินทรายเนื้อหยาบถึงปานกลางแทรกกับหินดินดานครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการเป็นชั้นหินกักเก็บครับ โดยเฉพาะในแหล่งน้ำมัน ไมนัสและดูรีครับ
กลุ่มหินเปตานีและมีนาสครับ สะสมในบริเวณ สภาพแวดล้อม ทะเลตื้นในช่วงปลายไมโอซีนถึงไพโล ซีน มีการสลับชั้นระหว่างหินทราย หินดินดาน และหินปูน โดยเฉพาะชั้น ไมนัส ฟอร์เมชัน ซึ่ง มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านการกักเก็บ และการส่งผ่านปิโตรเลียมครับ
ต่อไปนะครับ รูปแบบ และการแผ่กระจายของชั้นหินในแอ่งสุมาตรานะครับ ในด้านการแผ่กระจายของชั้นหินนะครับ พบว่ากลุ่มชั้นหินแต่ละกลุ่มมีการกระจายตัวที่ต่างกัน กลุ่มหินเปมาตังจะจำกัดอยู่ในส่วนลึกและแอ่งย่อยบางแห่งเท่านั้น ในขณะที่กลุ่มหินซีฮาปาและเปตานี มีการแผ่กระจายตัวใน แนวเหนือใต้ตามแนวแอ่งครับ แบบยึดดึงและตามโครงสร้างรอยเลื่อนที่เป็นแนวยาว การกระจายของชั้นหินเหล่านี้นะครับ มีความสัมพันธ์กับโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อน เช่น รอยเลื่อนปกติและรอยเลื่อนเฉือนด้านข้าง ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการกำหนดตำแหน่ง ของแหล่งกักเก็บน้ำมันและก๊าซธรรมชาติครับ
ในการระบุอายุของชั้นหินในแอ่งสุมาตรานะครับ เป็นกระบวนการที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการทำความเข้าใจประวัติธรณีวิทยา วิวัฒนาการทางเทคโทนิก และศักยภาพของธรรมชาติในพื้นที่ โดยวิธีการกำหนดอายุก็จะประกอบไปด้วย 3 อย่างนะครับ ได้แก่ตัวอย่างแรก การวัดอายุรังสีครับ วิธีนี้อาศัยหลักการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีในแร่ธาตุเพื่อนำมาคำนวณอายุของหินโดยสามารถระบุอายุสมบูรณ์ได้อย่างแม่นยำ เหมาะสำหรับการกำหนดอายุของหินอัคนีและหินแปร
ครับ ต่อไป biostratigraphy ครับ วิธีนะครับเราจะใช้ฟอสซิลเป็นเครื่องมือในการระบุและเปรียบเทียบอายุของชั้นหินนะครับ โดยเฉพาะฟอสซิลดัชนี ที่มีการแผ่กระจายในวงกว้างแต่ว่าอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆครับ เช่น ฟอแรม นาโนแพลงก์ตอน และละอองเรณูโบราณครับ มักใช้ในการศึกษาแอ่งสุมาตราตอนกลาง โดยช่วยระบุอายุของชั้นหินทะเลตอนกลางครับ เช่นหมวดบริบังและหมวดเตอริซานะครับ นอกจากนี้ยังช่วยในการแปลความลำดับการทับถมและการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมโบราณ
แล้วก็วิธีถัดไปก็จะเป็น composition and structure ก็วิธีนี้จะศึกษาการบันทึกของแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กโลกในชั้นหิน ซึ่งเกิดจากการที่ขั้วแม่เหล็กของโลกนะครับในอดีตเกิดการสลับกัน โดยสามารถใช้จับคู่กับข้อมูล การกลับขั้วแม่เหล็ก ในระดับโลกเพื่อจะทำลำดับเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีแร่ธาตุกัมมันตรังสี หรือฟอสซิลที่ชัดเจน แล้วก็เทคนิคนี้มักใช้ร่วมกับข้อมูล Biostratigraphy และ การวัดอายุด้วยรังสีเพื่อเพิ่มความแม่นยำของการวิเคราะห์ครับ ขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ